คลิปนี้จะพามารู้จักกับกล้อง Insta สามหกศูนย์ X สี่ นะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการถ่าย แล้วก็วิธีการรีเฟรมแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆ
สวัสดีครับ วันนี้พี่มากับตัวนี้ครับ Insta สามหกศูนย์ X สี่ นะครับ เรามาลองแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่ฮะ ฟลิปออกมานะฮะ นี่สวยงามนะครับ เปิดออกมาก็จะเห็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีกล่องที่อยู่ข้างๆ ก่อนที่ไปดูกล้องดูกล่องก่อน ชึบ ชึบ จะมีถุงพลาสติก อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ จะใหญ่กว่ากล้องนิดนึง เพราะว่าเอาไว้ใส่กล้อง ข้างในกระเป๋า โอ้ ข้างในกระเป๋ายังมีของอีกนะครับ มีตัวนี่ เป็น Thermogrip cover แล้วก็ในถุงอีกอันนึงนะครับ อันนี้เป็น ชิปผ้าเช็ดเลนส์นะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ Type C อืม มาอย่างดีเลยนะ แบบ เออ ดูดีเลยนะ สายยังดูดีเลย สายอย่างหนาครับ เป็น ยู เอส บี ทั้งสองข้างนะครับ ในกระเป๋านี่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้ยังไม่หมดนะ ในกล่องมีอีก ในกล่องก็มีกล่องซ้อนอีกอันหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นคู่มือนะครับ Safety Guideline นะครับ เล่มหนาดีนะ ดูดิ อย่างดีเลย What to know นะครับ Waterproof เนี่ยสำหรับใครที่จะเอาไปใช้ในน้ำนะครับ แล้วก็ Warranty Card นะครับ อันสุดท้าย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งยังมีอยู่นะครับ ชิป อันนี้เป็นเลนการ์ดนะครับ นี่อยู่ในกล่องนะครับ เล็กๆ แต่นูนๆขึ้นมานิดนึง รู้เลยว่าเป็นตัวเลนการ์ดนะครับ เขาจะมีวิธีบอกนะครับ หนึ่ง สอง สาม มีวิดีโอ tutorial ให้ด้วยนะครับ ก็สแกน คิว อาร์ code นะว่าทำยังไงนะครับ ก็ รูดออกมาได้เลยนะครับ ก็จะมีให้มา สองอันนะครับ เลนส์เรามีสองเลนส์ใช่ป่ะเราก็จะมีตัวเลนส์การ์ดเนี่ยสองตัว พยายามอย่าโดนนะครับ แต่ถ้ามือไปโดนเนี่ยก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับ ขอบเลนส์นะครับจะมีสีฟ้าๆอยู่ เมื่อกี้เขาน่าจะมีวิธีบอกนะครับ ก็จะมีวิธีบอกให้อยู่นะครับ มีสองอันนะครับ แล้วก็ทีนี้ตัวกล้องน้ำหนักกำลังดีเลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็พอดีมือนะครับ ผิวสัมผัสดีมาก ตัวกล้องนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสาม กรัมนะครับ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ สี่ เนี่ยหน้าจอจะมีขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ตัว เอ็กซ์ สาม เนี่ยหน้าจออยู่ที่ สองจุดสองเก้า นิ้วนะครับ ก็ใหญ่ขึ้นนะ body ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แกะเลยนะครับชึบแล้วก็ตัวเลนส์นะครับ ก่อนใช้ต้องแกะออกนะครับ บางคนพี่เคยเห็น เขาบอกว่าถ่ายแล้วมันไม่ชัดอะไรเงี้ย บางคนเขาลืม เขาไม่ได้เอาพลาสติกตรงนี้ออกนะครับ เนี่ย มันจะมีพลาสติกอยู่ เนี่ยครับ เขาไม่แกะออก เลนส์การ์ดนะครับ วิธีการใส่นะครับ จะมีสีฟ้าอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ คือพอล็อกแล้วอะสีฟ้าต้องมาอยู่ข้างล่างตรงกับจุดนี้นะครับ วางเข้าไปมันจะมีล็อกของมันนะครับ แล้วก็หมุน ต้องคลิกด้วยนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเหมือนกัน แกะพลาสติกออก แล้วก็ตัวเลนส์การ์ดนะครับ ให้สีฟ้ามาอยู่ฝั่งนี้นะครับ วางลงไปมันจะมีล็อกของมันเอง แล้วก็หมุนลงมา คลิกนะครับ พอล็อกแล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์นะครับ นี่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัว Quick Start Guide นะครับ ตัว Quick Start ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ มีวิดีโอ Tutorial มี User Manual นะครับ คู่มือก็คือต้องสแกนเข้าไปดูนะ แล้วก็มีวิธีใส่เลนส์การ์ดนะครับ มีแบตเตอรี่นะครับ ชึบ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ปึ๊บ เข้าไป ปึ๊บ พอสแกนเข้ามานะครับ จะเจอหน้า Insta สามหกศูนย์ X สี่ นะครับ ข้อหนึ่งนี้จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ เป็น Insta สามหกศูนย์ App แล้วก็ข้อสองจะเป็นวิดีโอ Tutorial นะครับ เป็น Quick Start Guide นะครับ แล้วก็อันที่สามนี่จะเป็น User Manual นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ปึ๊บ สำหรับคู่มือวิธีการใช้ก็วิดีโอนะครับ ปึ๊บ พอกดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอให้เราดูนะครับ User Manual นะครับ เป็น Product Introduction นะครับ ก็จะบอกส่วนต่างๆของกล้องนะครับ อันดับแรกเรามาใส่การ์ดกันก่อนนะครับ ที่เสียบการ์ดจะอยู่ที่เดียวกับแบตเตอรี่นะครับ ก็เปิดแบตออกมาปึ๊บ แล้วก็ใส่การ์ดเข้าไปนะครับ หันด้านที่เป็นโลโก้นี่ออกมาข้างนอกนะครับ ชิป แล้วก็ เวลาใส่แบตนะครับ ต้องดูว่าไม่มีสีส้มๆเนี่ย ก็คือให้สีส้มๆเนี่ยมันหายไปนะครับ เนี่ยแล้วก็ เปิดเครื่องนะครับ โดยกดปุ่ม power ปึ๊กเดียวนะครับ ก็จะขึ้นมา หน้าแรกก็จะเป็นภาษานะครับ ซึ่ง ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็เลือกภาษาอังกฤษเลยนะครับ กด next ไป แล้วก็เขาให้เปิดแอปนะครับ พอเปิดมานะครับ เขาจะหากันเจอแล้วก็ confirm นะครับ ทำตาม step connect นะครับ allow ก็จะมี new firmware file นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ จะเป็นการอัปเดต firmware นะครับ เขาจะโชว์ว่า receiving firmware ตัวกล้องจะ restart เอง แล้วก็ tap to connect to camera นะครับ ปึ๊บ ชิป active นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ โอ้ เห็นหมดเลย ปึ๊บ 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 slide down to setting ฟึบ นี่นะครับ slide left นะครับ ฟึบ เขาจะมี guideline บอกนะว่า เลื่อนทางไหนเป็นอะไรนะครับ อันนี้เป็นเลือก direction นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมด ปึ๊บ
แนวคิดง่ายๆนะก็คือพยายามหาอะไรที่มีช่องให้เราทะลุผ่านได้อย่างระเบียงบ้านก็ได้นะ อย่างในคลิปนี้นะครับจะเป็นประตูม้วนนะครับ ซึ่งข้อดีของกล้อง Insta สามหกศูนย์ X สี่ ก็คือถ่ายก่อนมา reframe ทีหลังนะครับ หลังจากถ่ายนะครับมาที่แอป Insta สามหกศูนย์ นะครับ Import ไฟล์เข้ามานะครับ หลังจากเลือกไฟล์มาแล้วขั้นตอนแรกเนี่ยพี่จะ trim นะครับ ตัดหัวท้ายของคลิปไม่ได้ใช้งานออกก่อนนะครับ จากนั้นก็จะมาเลือกมุมภาพนะครับ reframe ให้กล้องหงายหน้าขึ้นไปเห็นตัวโดม กดบวก keyframe เข้าไปนะครับ แล้วเราจะได้มุมภาพนี้ เราสามารถ reframe ไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราได้มุมภาพที่ต้องการใหม่นะครับให้กดอัปเดตเอาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนไปที่ประมาณช่วงกลางๆของไฟล์นะครับ เลือกหามุมภาพอีกรอบหนึ่งแล้วก็กด keyframe เข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ช่วงท้ายวิดีโอนะครับ กด keyframe เข้าไปอีกรอบนะครับ แล้วก็เลือกหามุมภาพที่ต้องการ แล้วเราก็จะได้ สำหรับช็อตนี้นะครับง่ายๆนะครับ โดยการแบกไม้เซลฟี่นะให้เอียงไปข้างหลังนิดนึงนะครับ แล้วเราก็มา reframe ที่ Insta สามหกศูนย์ App นะครับ เลือกไฟล์ เลือกเฟรมภาพนะครับ เราสามารถใช้นิ้วแตะแล้วก็เลื่อนดูเฟรมได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งตัวองศานะครับ พอเราแตะพอเราเลือกตัว keyframe จะเห็นว่าจะมีเฟรมให้นะครับ มี movement ให้ มี viewfinder มี deep track นะครับ ซึ่งในแอปนะครับจะมีฟังก์ชันให้เราเลือก แต่คลิปนี้นะครับจะใช้วิธีการง่ายๆ ก็คือใช้แค่การปรับมุมองศานะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดที่เราจะ add keyframe นะครับ จุดที่ add keyframe คือจุดที่เราจะเลือกมุมกล้องอีกมุมหนึ่งเพื่อให้ภาพที่ได้นะครับ มีมุมกล้องที่แปลกตานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของกล้อง สามหกศูนย์ ถ่ายก่อน reframe ทีหลังนะครับ ช็อตนี้นะครับเป็นช็อตเลียนแบบ เอฟ พี วี Drone นะครับ ก็คือโดรนที่บินเร็วนั่นเอง ซึ่งวิธีการถ่ายนะครับ เราจะถ่ายเป็นแบบปกติ แต่เราจะมา reframe ทีหลัง แล้วก็เพิ่ม speed เข้าไปนะครับ เพื่อให้ภาพดูเร็วขึ้นนะครับ เหมือนกับเราใช้ เอฟ พี วี Drone ซึ่งวิธีการ reframe ก็จะคล้ายๆกันนะครับ พอ add keyframe เข้าไปก็จะมาเลือกมุมกล้องนะครับ เลือกองศาของภาพนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พอได้มุมก็จะ add keyframe เข้าไปนะครับ เลือกองศาของภาพ ช็อตนี้นะครับขอตั้งชื่อว่ามองบนนะครับวิธีการถ่ายนะครับเหมือนการใช้เครนนะครับแต่เอากล้องเข้าไปอยู่ในสวนดอกไม้นะครับให้จินตนาการว่ากล้องเราจะมองขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ค่อยๆยกค่อยๆเคลื่อนกล้องขึ้นไปข้างบนนะครับวิธีการ reframe ก็จะคล้ายๆกันนะครับ add keyframe เข้าไปแล้วก็เลือกองศาของเลนส์นะครับอันเนี้ยพี่ใช้ตัว Tiny Planet นะครับแล้วก็ค่อยๆซูมเพื่อให้ได้ภาพที่มีองศากว้างมากกว่า Mega View นะครับเราเลือก Tiny แล้วเราก็ซูมเข้าไปนิดหนึ่งนะครับเราจะได้ภาพที่กว้างกว่า Mega View แต่ก็ไม่โค้งเหมือน Tiny Planet นะครับ add keyframe ไปเรื่อยๆนะครับตามจุดที่เราอยากจะเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ ส่วน crane shot นะครับคิดว่าหลายๆคนน่าจะคุ้นชินนะครับอันนี้ไม่ยากนะครับแค่เคลื่อนกล้อง crane shot เป็นช็อตที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็เป็นช็อตที่พี่ชอบที่สุดนะเพราะว่าง่ายนี่แหละ
โอเค เป็นไงบ้างครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ยังสามารถถามได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ